สวัสดีจ้า แพรวามาแล้วพบกับแพรวา อีกแล้วจ้ะ ในกินข้าวกับแม่ EP หลายๆ EP วันนี้กับข้าวเราก็ เป็นแกงเนื้อพริกขี้หนูโอ้ได้ง่ายเลยน้ำเด้อ ก็จะมีเสียงจักหน่อยจ้ะพยายามยังไม่กินนะไปกินข้าวก็ไก่ทอดเมื่อกี้เนี่ยอิ่มแป้เลย นี่ให้ดูยายดวงกินข้าวยายดวงสวัสดีค่ะ FC ยังคะ
สวัสดีค่ะ
ยายดวงกินข้าว
กินข้าวพี่น้อง
กับข้าวมีตอนแรกจะผัดเผ็ดไอ้นี่ด้วยแต่ว่ามันหลายอย่างแล้วแล้วมันค่ำดาก็เลยค่ะนู่นจ้ะสามีฉัน จะให้ดูหน้าตาอาหารตักหมดไปครึ่งถ้วยเลยเด้ นี่อันนี้เป็นแกงเนื้อพริกขี้หนูเนื้อมันเปื่อยยังแม่ แซ่บจ้ะอันนี้แกงเปื่อเหลือจากเมื่อวานอันนี้ไก่ทอดครึ่งกิโลเหลือเท่านี้แหละจ้ะ นั่นคนทอดไก่ บรรยากาศตอนเย็นจ้ะไหนยายดวงชิมให้ดูหน่อยค่ะอร่อยไหมคะ ป๊าดชามเขาอย่างที่
มันจะปีก่อน
ชิม กระปีด้วย บรรยากาศตอนเย็นจ้ะ พ่อฉันขึ้นบ้านแล้วเหมือนเดิมจ้ะ ค่ำแล้ว กลัวน้ำหมากลัวน้ำหมอกจ้ะ ก็เลยต้องรีบขึ้นบ้านช่วงนี้
หมอกจะถูกกระหม่อม
หมอกกลัวหมอกดงจ้ะ นี่ อากินโชว์หน่อยสิคะ อันนั้นคือ
โจทย์
จดติดใจเลยถามฉันวันนี้ว่าเอาอีกไหมเฮ้ยทำไมกูเพิ่งแกงเมื่อวานนี่ใจกูแกงอีกแล้ว ของหากินยากแต่กินปีละที คนอีสานเขาเรียกอะไรหน่อไม้ไฟ
อืมเอามาไฟตั้งหาก
คนละอัน คนละอันนะ
อืม
อันนี้หน่อจนหน่อจน
นี่โนโจด
หน่อจนมันคืออะไรอ่ะให้ความรู้ FC หน่อย
หนอเพชร
แล้วหน่อเพชรคืออะไร นักเกิดเก่าอีก
หนอเพชรคือมันเกิดตามดินก้อนน้อยๆมันไม่สูงแค่เอวเนี่ย
มันเป็นชนิดเดียวกับ
มันเป็นป่าเพชรน่ะ
มันเป็นชนิดเดียวกับกอไผ่ไหม
ก็ไผ่หน่อยแต่ว่าต้นมันราวๆนี้น้อยๆ อืม ก็เห็นไหมที่อยู่ใต้สนามบินน่ะ
เห็น
นี่จะป่าเพชรน่ะ
เห็น
อะไรที่ไฟมันใหม่ที่มันขึ้นมาใหม่ไง
เองก็ไปเอาอันนั้นมา วันนั้นฉันก็ไปเก็บแถวนั้นเลยแม่ ได้อยู่ กำหนึ่งแต่ว่าแกะแล้วน่ะแกะ2 ชั่วโมงได้10 อัน <laughs> ก็เลยเปลี่ยนใจเอานี่ดีกว่า
เราไม่ไล่น่ะเขาว่าอร่อย
น้องไม้ไล่อยู่ไหนล่ะ
เขาเนี่ย
เองต้องไปเขาไหม
อืมต้องมาเขา หน่อไม้ไร่จะอร่อย
เห็นในนั่นดิน้องนาวินน่ะนะไปหาเก็บน่ะ
อืม เนาะนาวินน่ะไปเก็บหน่อไม้ไผ่เพชรดอก
หน่อไม้อะไร
หน่อเพชรดอก
ไม่ใช่หน่อไม้ต้นก็ไผ่นี่ดิ
อันนั้น
ที่ว่ามันไฟใหม่นะ
ไม่ใช่ หน่อไม้ มึงเคยไปนู่นไหม
ไปไหน
ไปทุ่งกระเจียวดอกกระเจียวไหม
เคยชัยภูมินะ
เออ จำเลย
เอ็งจะไปเก็บตรงนั้นเลยนะตะแกรงมาใส่อีก
อืมของสงวน
เอาเอ็งเก็บนอดหน่อมันเฉยๆ
อืมของสงวน อืม
ถ้าน่ากินก็อร่อยดีดอกไอ้นี่น่ะ
ต้องไปเอานู่นน่ะ
แกงกะทิ
พันบุรีน่ะมีอยู่
เห็นไหมล่ะพอดีเลยว่าหูจะว่าฉันหุงข้าวแข็งน่ะ
ไม่แข็งหรอก
เออ
มองไปคือแข็ง
ข้าวมันเลี้ยงเม็ดสวยแม่เพราะว่าใส่ใจไงอยากทำให้กินอร่อยอร่อย ไม่ได้ทำให้เลี้ยว ทำให้พ่อเลี้ยวๆไม่ทำ
เขาเรียกว่าหนอจูดโอนอ
นอโจด
หนอเพชรโอนอไอ้นั่น หน่อไม้ไร่
น้ำไม่ไล่เอง
หน่อไม้ไร่มันจะอร่อย
ต้องไปหาลองชิมอีก จักทีหนึ่ง จักหน่อยเลยน้ำจ้ะอากาศร้อน กินค่ะดูยายดวงกินไปวันนี้แพรว่าไม่กินให้ดูดอกเพราะว่าฉันอิ่มแล้ว ดูยายดวงกินเข่าจ้ะ
กินตามใจ FC ทำให้ดูทำให้ FC ดูน่ะ อ้วน
อ้วนจริงๆ <laughs> มันนอนไหนกันนี่นะ นอนไหนจักหน่อยนะ
น้ำมันแม่มัน
เรียบร้อย ไก่ทอด เอาถ้าพี่น้อยกินเขา
พี่หน่อย สำหรับผู้ชายคำใหญ่ๆ
บรรยากาศดีนะจ๊ะตอนเย็นแต่ว่าเชิงร้อนไม่มีลมเลยวันนี้ จะเดินไปกินหมูย่างกับเขาจักหน่อย เขาย่างหมูกันเนี่ย
มันจะเทได้บอลแล้วไปก็จะมาไหนกับหนูอ่ะลูกเป้
กินข้าวกับน้ำพริก
อิ่มแล้วนี่
อิ่ม
ในบ่อน้ำก็มีน้ำมันเนี่ย
ตอนเย็นกินแล้ว
ตอนเย็นก็กินอันนี้ราดเป็นชามอย่างใหญ่
นะ
ก็มาถึงหิวเข่ากัน
เนี่ยน้ำก็มีเนี่ย เห็นไหม ตอนนู้นกินข้าวอยู่ครับ
ใกล้มืดอย่างต้นไม้แก่
โอ้ ยังไม่ได้ขายสักทีเลย
โย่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  ดูทำงาน
มันจะหมดจะนี่ทำได้วันละนิดวันละหน่อย ไม่ใช่ว่าของที่ขายได้ทุกวัน
แซ่บหลาย
น้ำอุ่น
คนนู้นอิ่มแล้วจ้ะ
มีใครจะมาเล่นบ่อย
มันดึกแล้วเนาะตอนนี้มัน สองทุ่มครึ่ง แล้วเรากินข้าวช้ากันมากเลยวันนี้น่ะ กินข้าวช้าจ้ะ ก็เลยเป็นแบบ ไม่นี่แต่ว่ากับแกงเลยอยู่นะ แต่ว่าไล่สดทำแกงอะ
ออกไปเลย
อยากกินขนมจีนก็ไม่ได้กินเลย พรุ่งนี้จะถางตัดต้นนั้นนั่นทิ้ง หน้าบ้านจ้ะมาอยู่บ้าน3 วันจ้ะรอบนี้ วันหยุดยาว ไม่อยากไปไหนเพราะว่า สามีดวงไม่ดีอะไร เลยไม่อยากขับรถไกลนู่นเด็กน้อย ไปแล้วคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคน วันนี้ก็มาให้ยายดวงกินข้าวโชว์นุ่นล่าสุดยายดวงก็ยังไม่อิ่มนะยายดวงก็แซ่บอยู่จ้ะ
แซ่บ
นานทีกินแกงกะทิก็อร่อยอยู่ บรรยากาศเรียวๆเลยจ้ะลูกฉันก็ตีกันไปด้วยจ้ะ ลูกฉันก็ตีกันไปด้วย
ก็ว่าจะด่าเดี๋ยวนี้ อดเอาก่อน
<laughs>
อดเอาก่อน ปิดคลิปมาได้นะมึงจัดการแท้
โดนแดด <laughs> โดนแน่ๆวะ โอ้ย ไหนดำ ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ